อาทีมเต้นหรือเปล่า
เต้นแล้ว
เต้นอะ
มันคือบ่แจ้งปานใดเนาะ
สำนักงานโทรศัพท์สบายดีพี่น้อง
เอา เอาผ้าขาวมายองใส่เอาผ้าขาวมายองซอยว่ามันจัง
ชี้ใส่
อยู่พูดอ่ะจับจับจับกล้องนี่กันไปเอา
มื้อนี้ ลาบซีนพี่น้อง วันอาทิตย์มื้อพัก เป้เป้มานี่เป้ มาเด็กน้อย เห็นบ่ เป้
ผักกับผักเออผักกาดนี่ไปลกเอาอยู่นานได้ผักกาด
ไปซื้อมาครบ
สิซื้อมาให้ยังผักกาดดิเอาผักกาดธรรมชาตินะ
มะนาวมีบ่ โยไปที่หัวผักกาดน้อยบ่อ๋อผักกาดน้อยจะไม่
เออ กันปลูก กันว่านผักกาดผักสะเงะผักหอมป้อมหอมบัวนี่มันขึ้น กันว่ากัน
ล่างแล้วก็โตนี่
ล้างสะอาดแล้วคือบ่ใส่จานเอาแม่ โอ้ยเนาะ
ใส่ก็ได้
บ่บ่มันบ่งาม
โอ้ไปตึกอันนี้เนาะโคตรแซ่บอันนี้นะ นาโพดเลย ที่ซอยนี่ได้
บางๆ
ไอ้ซอยไปไหนมันซอยหั่นอีก
ตอนนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อกำลังเริ่ม เฮ็ด พวกถึงวัน ไปถามชื่อแล้วมีนะนั่นยืนถ่าครึ่งๆ มีสุดสุดลาบขายอยู่บ่ล่ะมีแล้วเอาตัวใดมีสามสิบห้าสามสิบเราคิดว่าจะเอาแบบสำเร็จ สำเร็จรูปเด้ อันนั้นมัน
ซื้อสิ้นซื้อบ่เป็นเพราะตากขายแล้ววะ
นี่แล้วก็บังคับไม่เอาแล้วเราสิบังคับไม่เอานั่นกันเอาก็บังคับเอา สิบสองคนนึงมาถึงเอาได้
มันซอยยาวแต่ว่า
นี่
แทนที่มันสิแหกกันตอนในมันก็บ่ แหกจั่งซี้แหกแนวนี้ก่อนเออแล้วก็จะซอย
นี่ อืม เป๊ะ สามสิบกีบบ่ได้เนาะเออ
อืมบ่ฮู้เลยซื้อละซื้อชิ้นก็ได้ สามสิบกีบแล้วนะมันแซ่บ
อืมมันหยาบเนี่ยอืมมันเขียว
มัน มันหยาบอันนี้นะ
เนื้อพี่น้องเนื้อแซ่บๆมันเนี่ย กำลังเริ่ม
หยาบก็แซ่บ หยาบก็แซ่บ
หยาบก็แซ่บหยาบก็แซ่บ ซอยบุบเบิดกันเนาะ
ซอยซ้ำเราสิกินนั่นแหละ
อืมเอาอัน
ซอยเฮ็ดหลายมันเป็นเงินกินมันบ่แซ่บ
เฮ็ดไรมันบ่กิน
ก็ถามพุงตัวเองเลยสิกินจั่งใด เอ้าป๊อปปี้ลูกเฮ็ดหยังอะนะ
พี่กับกับกับโป้มาเลยบ่เนี่ยพี่ กับโป้มาเลยเฮ้ยมาเลย บ่ย่าน
ล้างดีแล้วมันนี่มันหยังนี่
ชิมมั้ย เอ้าเป็นยังวะอืม
มันหยังอันนี้ ตัวล้างดีแล้ว
อืม อิหยังวะ
เอ้ย
หึ
พี่น้อยเบิ่งเด้อ
หึ บ่แม่นติ
กินแล้วล่ะเอ้ยเด้
อืมบ่ล้างบ่คักปานใดเนาะ
ทางดีๆแม่
แม่น
เดี๋ยวเช้าเฮ็ด
พอละปิดก่อน กดละ
เออ
สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด
มันคือมืดแต่วะ
ลาบกินเนาะแม่นบ่ หลังจาก มื้อวันหยุดพักผ่อน มื้อพักมื้อผ่อนหย่อนอารมณ์
นี่แหละพี่น้องเอ้ยซิม ใหม่ๆสดๆ
ซี้นใหม่ๆสดๆ ประมาณสองเดือนที่แล้ว
ตับ
<laughs>
ตับแต่ปีกายนี่
ใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องตับ
สดอยู่แต่ปีกาย
มาเด้อมาเด้อใครยังบ่ได้กินข้าวเช้า ไปกินข้าวเช้าพี่น้อง สายเติบแล้วล่ะ
สิบโมงอะโอ้ยลูกเอ้ยบรินดินนะลูก
ซอย ซอยเบิดบ่วันเนาะ ตับนี่
โนโนอีตุยนะ
เดือน เดือนซอยเบิดบ่ตับ
เออซอยรถ ออกข้าวคั่ว
บ่เบิดก็ไว้บ่เบิดก็ใส่ตัวครัวไปกิน
ข้าวคั่วบ่มีเด้อคั่วข้าวคั่วก่อน
เอาไปไหม
อ้าว น้ำหม้อกันไปใช่ไหมนี่
ก็ว่ามีครบแล้ว
หม้อค้างกันนะ
เบิ่งทายมาเนาะ อ๋อ
เป็นอะไร
ยกมาบับ มันบ่ได้ไปตับมันคาวมันบ่ได้ใส่เครื่อง
เอออันนี้ก็กาด
กันว่าสิกินได้ เขาก็กินได้นะ
แต่เก้ากินได้ปะ
ได้ก็กินกับ <laughs> กินลาบใส่อันนั้นแล้วใส่แจ่วใส่หยังมาแล้วใส่เพี้ย
เออก็จ้ำแจ่วจ้ำหยังอันนี้กินล่าเนาะ
มันบ่ได้มันบ่ได้คือซี้นบ่คือกันนะ
มันบ่แม่นอันคือเฮาขาย
ค่าก็
พยาบาลได้มื้อบ้านมื้อใดก่อนเด้อมีเงินก่อน ซื้อมาขายกันโต
เนาะนั่งกินแล้วบัดนี้
พากันออกเดียว
โอ้ยซี้นก็ได้ตายแล้ว อีตาให้
ตุ
บ่แดงเว้ย
ไปเบิ่งไม้บ่ อยู่ตลาดนี่
เบิ่งยัง อย่าๆนี่ก็ได้แล้วสดแล้วนี่ก็มันล้างมันก็เป็นอันนี้แหละ สิอยู่ไสก็คือเก่าแหละตลาด สิหาสดส่ำใด บ่อย่างต่ำกว่าเดือนหนึ่ง สดสุดแล้วได้เดือนหนึ่ง
แหกแล้วนะ สิยิกยิกอิหยัง
เสียดายมันออกหลายโพดเด้อ
อ้าสิเสียดายมันเฮ็ดหยังวะ แหกโลดนี่นะแหกตอนใหญ่ๆแล้วก็ซอยเออ
แบบนี้เนาะ อืม
ซอยชิ้นกะ เออ
อืม
นั่นแหละ
ปี้
ซอยบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดเนี่ยปี้หึ อยากเอาสีขาวมายั่วมาเยี่ยมนี่นะออกไปนะ เป็นตากินได้แต่เอานี้ใส่ โอ้โอ้หั่นมือกู
โอ้ยเบิ่งว่าสิซอยมาจับกล้องนี่ อ่ะ
ซอยก็ได้แต่ไม่อยากซอยเอ้ย
สิ้นโอ้ เป็นเรื่อง
เอามาพี่น้องเปลี่ยนเปลี่ยนมือซอยตอนนี้สิได้เลือดตัวเองใส่แล้ว
เป็นเรื่องเป็นราว ใช้สิ้นกับเป็น
เด็กน้อยก็ลิ้นยังเนี่ยโอ้เด็กน้อยเนี่ยเฮ้ย
เออ
จะลิ้นมีดไหมโอ้เอามีดมีดมีดโนโนโน
โนโนโนบ่ให้
มีดบลิ้นมีดเด้อลิ้นแนวอื่นเด้อมีดมันสิล่มใส่มีดเด้อโอเค อ่า
โอเคเดี๋ยวว่าหน่อยไหมโอเค
โอเค โอเคป่ะ อ่าโอเค
นี่
นี่เอาแต่ผู้อื่นเอาแต่หมู่นี่ มาเลยพี่น้องเด็กน้อย กินบ่ลาบ ปิกินบ่ ฮะกินลาบดิบบ่
จับหมอกคางไว้จับหมอกคางคางแล้วเอาข้าวคั่วมาใส่เอาข้าวช้ำ
เอาติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
เอามันเฮ็ดเป็นตัดต่อกันหมด
ขัวข้าวคั่วพี่น้องมาเลยโอ้ยบ่ได้ขัวข้าวคั่วไว้บ่ได้ซื้อมา ขัวเองแล้วมันจะหอมซื้อแล้วมัน
แต่
นั่น
มันบ่หอม
ซื้อแล้วมันบ่หอม เบิ่ง ฮ้อนก็ฮ้อนตาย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  ไฟมันแห้งเฮ็ดจั่งใด ยกขึ้นบ่วะ ไฟแห้งเลย ได้แล้วบ่ซ้ำนี่
ข่าวเบิดเลิศอยู่ก็สิไปได้
ข้าวเพิ่นเลิศจ้ะ
การได้มันก็ไปเลิกเองนี่นะ เป็นเป็นยังไง
ขัวข้าวคางพี่น้องเอ้ยมันเป็นหอม หิวข้าวแห้งแล้วตอนนี้ ใจสิขาดไส้สิขาดแล้วมือสิขาด
เฮ้ยอันหม้อ อันหม้อใหญ่แล้ว อันหม้อเฮ็ดหยัง
ลืมถ่ายตอน ถ่ายตอนตำตำอีก ตำมาพี่น้อง ให้เบิ่งทุกขั้นตอนนะ
ใช่ตรง
เบิ่งเบิด ดังแท้ๆเวลาเสียงในกล้องปกปกปก พอแล้วป่ะนี่ เบ้ยแค่นได้
ตำแรกก็ได้นะ บ้าวมาเฮือนโตบ่
ขั้นตอนปรุงบาดนี้พี่น้องเอ้ยใส่หยังก่อนวะ
เบิ่ง ขั้นตอนปรุงเดียวว่าจะปรุงเอง ไม่หยังวะอันนี้
ปรุงนะ
อันเคี่ยๆออกแล้ว โอ้ยอันนี้ก็ตึดจังเนาะก็เข้าตาแล้ว
มันแห้งเป็น เป็นนัวลงไป
เป็นนัวเอา ผงชูรสเนาะ
ชูรสลงไป
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
เออ เบิ่งอยู่บ่กล้องเห็นอยู่บ่เบิ่ง
จักมันได้นั่นแหละ
ใส่บักพริกลงไปใส่หลายแล้วได้เผ็ดนะ พอยังเติมเอา
เห็ดผง
เกลือ
น้ำปลาที่เขาใส่
เออ มีมันปลาใส่
เกลือว่าคือน้ำปลาเกลือก็ใส่
ใส่เกลือก็ได้
น้ำปลาแบบนี้เอาน้ำปลามาใส่น้ำ
จะใส่หลายแล้วเกลือมันเค็ม
ปลาแดก
ใส่น้ำปูลงไป
พอพอพอ
โอ้เค็มแท้ๆแล้วบัดนี้
บ่เค็มดอกซิมบักเกลือ
อ้าว คนบาดนี้ขะล้นเนาะ
เดี๋ยวก่อน ยังข้าวคั่ว
ขาดหยัง เออข้าวคั่วใส่ข้าวคั่ว ฟูฟูข้าวคั่ว เคยเคยกินแต่บ่เคยเฮ็ดพี่น้อง <laughs> จักสิถูกบ่ถูกสูตรมัน
โอ้ยดูมันขยันเพียรเนาะลูกเอ้ย
เออกวาด
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดมันสิพ่งมาใส่ถ้วยแกงแม่น ถ้วยลาบ
บ่มีเลือดพี่น้องบ่บ่ใส่ก็ได้ขาดเลือดช่วงนี้ก็นั่น เลือดลายอยู่
เพี้ยลงไป
เออเพี้ยเพี้ยลงมา
อ่า
สูตรไผสูตรมันพี่น้องสูตรนี้สูตรบ่เป็นเด้อนี่สูตรเดา
ลงไป
<laughs> พอใส่หลายแล้วพอแล้ว
คมอำลำเอาผักอันนี้ยังบ่สมตาย
เยี่ยม
สมใช่แล้วผัก
เอาบ่วงมีคนบัด
บ่มีหอมลาบสิเป็นเงินก้อย
โอ้ดู คือแล้วใช่ปะ ที่มันเนาะ
ใส่น้ำเด้ยังบ่ทันใส่ข้าวคั่วเนาะ ซีมมึงพอดีบ่พอดีบ่
อืม
พอดีบ่
อืม ก็ขาดเนาะ
มันแบบมันจิลืออยู่บ่หรือว่า
เค็มบ่ อืม
บ่พอเกลือจักนัวติ
ขมก็คือบ่ขมเพี้ย
ใส่เกลือบ่
พอเกลือมันสิเค็มแล้ว
ใส่หยังเป็นนัว
ครับใช่แล้วใช่ ที่มันรู้ตัว
บ่บ่กล้า
ที่มันคำเดียวนะ อืมได้แล้ว
ได้ละ
อืม
เพราะว่ามัน
เอาขวงมา พักลงมา
เป็นผัก ข้าวคั่ว
ใช้ละลายพักให้มันแข็ง
อืมแล้วแต่ว่าใส่ทีละอย่าง ใส่อันอันตักข้าวคั่วเอาบ่
ๆบวงอ่ะ
บ่ ล้างสะอาดแล้วแต่ว่าลูกสาวมันเอาลง
อืมล่างแล้ว เป็นยังไง
ข้าวคั่วพี่น้อง
จังไดก็แซ่บคือเก่าแหละ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วแบบบ่ได้ บ่ได้กรองลงไปตอนมุนบ่มุนเนี่ยบ่เป็นหยังสิยำกุบกิ๊บกุบกิ๊บ ผู้ใดบ่กินก็คือว่าเลยเนาะ ก็บ่ได้ว่าหยังเด้ออืม
ขออภัยขอโทษขออภัย บ่บ่กิน แต่ดิฉันกิน
ส่วนหลายเขาก็กินนะ
พอบ่ข้าวคั่ว
อืม นกจางมั้งอืม
จางเอาน้ำปลาลง
ปลาลงไปหน่อยนึง
อืมลงอีกโลด
อืม เค็มเลยเค็มใส่ยากเลยมั้ย
เด้หอมเลยหอมหวนๆเด้ใส่ข้าวคั่ว
อืม ชิมมันสิสิเบิดแล้วเว้ย
ชิมชิม
อืมอร่อย
ข้าวคั่วเติมบ่
อืม
เอาพี่น้อง
เผ็ดอีกหน่อยนึงมั้ยบ่เผ็ดบ่
อืม
หน่อยเด้อบ่ให้หลายเด้อ
ต้องใส่เข้มข้นพี่น้องมันจั่งแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม เข้มข้นบ่ไป
เข้มข้นโลด
อ๋อ
อ้าว ลงไป
หอมลงไป
หอมลาบยังหอมลาบ
หอมลาบบ่ใส่ก็ได้กิน
หอมบ่ใส่ก็บ่แซ่บ กลับเอาเนาะ
อืม กินครับเอา
อืม บวงคนเอา
มือก็ได้คน
เอาพี่น้อง
เพราะว่า จากปอตัวสุดยอดพี่น้องแดงต้องอยู่บ่ อืม โอเค ผ่านผ่าน พักละ
โอ้ย
มาติดตามกันพี่น้องไปเบิ่งตอนกิน สุดยอด อ่ะเรียบร้อย
สวัสดีนะสวัสดีพี่น้องนะ
ได้อะไรบ้างนี่สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ความแล้วเนาะความไปเพื่อนเพิ่น
มาเด้อมาเด้อ
มามาบัดนี้ มีสองระบบ สุกกับดิบอันนี้สุก
เอายับเข้ามาใกล้ๆมันไกลพูดถึง
ลาน
ไกลพูดเอายับเข้ามาแก่กัน
เห็นแล้ว
เออ
ใช่ก็จะเห็นคนแล้วเลย เห็นว่าก็ปีเออ
เด้อพี่น้องเออ เวียนอาหาร อันนี้สุก
สุกอันนี้ดิบพี่น้อง
บอกไอ้แม่กินข้าวลูกสิมาให้แม่จับเฮ็ดหยัง
มามามาบาดเดี๋ยว
เออบัดแล้วแม่จังเฮ็ดให้ลูก อัดไปก่อน
เดี๋ยวมาเด้อ อยากเข้าแห้งน่ะใครตัวพักตัวเก็ตมานี่มั้ง
อืม หอม
ใครไม่ได้ครับ
อืมใส่หั่นก็ได้แต่ว่าปนกัน
มาพี่กินข้าวมากินมั้ง
ตดซ้ำตด
อันนี้เลยพื้นมั้ง
เอาหึงปานใด
มามาพี่น้องป้าถมใจมากเลยบัดนี้นะ เห็นบ่กล้องคือมืดป่ะตัวเปิดไฟแล้วป่ะ เปิดไฟก่อน
ปิดตูเด้ เนี่ยให้เห็นคัก มันแจ้งละอันนั้นละมันมืด โอ้แฮงมืด <laughs> ได้ละ
เห็นอยู่มั้ง ยังได้อยู่แล้วผมกล้องโทรศัพท์อะ
เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้
เดี๋ยวพี่น้องมีสมพักน้ำในถ้วยนี่
อแซ่บแซ่บแซ่บ อาหารบ้านๆ
ผักกาดผักสะเม็ก แล้วก็ผักรวมมะเขือ เออ นั่นแหละ กล้องหมดแจ้งหมดแล้ว
นี่ชูพวกเห็นแต่นี่นะเดียว
อืม ตัวประกันมันคือ
อืมลืมให้นะ เด็ก
อืม แม่นที่เขา
เป็นบ่
อืม
เบิ่งตัวลาบเป็ดแกง
ได้แหละ ผมมันเตี้ย แล้ว
ดีงามอ่ะอืม
มาพี่น้องเปิด
ชิมเนาะ
อืม
ผักกาดใส่ ต่างกันได้กินลองเบิ่งเด้อผักกาดนี่กับผักกาดนี่ ผักกาดอันนี้บ่มีกลิ่นเนาะ
อันนี้อันนี้มันขึ้นมั้ง
อันนี้มันมันมีกลิ่นแบบกลิ่นหอมแบบคือบ้านเราเดะ
สมพักบัว
แบบธรรมชาติ
ตัวไม่ได้ใส่ปุ๋ยมั้ง
หึ
ใส่ปุ๋ยมั้ง
จางเหรอวะ จางจะเร็วอยู่
จางมั้ง
อืม คันสิจางละ
ทำไปยันเข้ม ลืมมาบ้วงมาอีกว่า
ถ้าจะบ่ฮู้จริงๆ พอแล้วพอแล้วจะหนม
เข้มนะ
เค็ม
บอกตัวหมักพริกเพชรด้วย ลืมมาบ้วงมา ทีมแล้วมั้ง
อืม
อืม
อ่ะช่วยๆจะเป็นแล้วจังลูก
อืม อืม
ผักกาดสดๆบ้านเราปลูกเองพี่น้อง
เท่แบบ
เนี่ย
บ่มีสารพิษ บ่มีอันนั้นดอกบ่มีบ่มีสารเคมี
เบิ่งว่าบ่มีสารพิษ บ่มีสารเคมีเนาะสารพิษก็บ่มีเด้
<laughs> เราสังเกตได้จากจาก ใบมันงามเป็นพองอันนี้บ่มีสารพิษนะ
เด้ใบมันก็บ่งกัด ใบมันบ่งกัดเป็นป้องเป็นป้อง เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอ้า
นี่
<laughs> ห้องมันนอนกินข้าว <laughs> ลืมว่าน้องลูกกันกินข้าว มาไหมลูก แค่ร้ายค่ะร้ายไปน้องใช่ อืมสั่งเครื่อง
มันกินแล้ว
เฮ้ยมันเพชรยิบ
เขืออ่อน อ๋อเผ็ดแบบ
เพชรยิบมันยังไม่แต่ตัวเหลือง
อืม
แค่ซอยมันเพชรยิบใช่เนาะ กลับเอา
อืมก็เอา เขาชอบเนาะอย่าเขาแห้งเลย
ว่า
อ่ะสิบโมง สิบเอ็ดโมงยัง อ่า อืม
ปลาของติ้น
เขือ
อืม มะเขือน้อยๆพุ่นกินกับลาบ อืม
เถือกับมะเขือเที่ยว เราจับให้
ซ้ำซื้อของเขาถิ่มละ อยู่ตลาดแล้วเขาบ่ขายแล้วซ้ำนี่
ครับ นี่เครือเจ้าก็เที่ยวอันนี้แหละแซ่บแล้วเชื่อแล้วบัดเอามาเลย
โอ้ อย่าเห็นหน้าคนขายแล้วเนาะมันเป็นไม่ได้
ตัวลูกค้าเก่งมาก มาให้ข้าวด้วย นมเลยเลยเฮียละ นมเฮียจะบนนอนได้มั้ง คุณพัก
ผมพักเนาะ
ทั้งเพชรทั้งแซ่บแต่ละ บุกเบิร์ดมาพี่มัน เพชรเถอะ
อือฮึ
พักยังมัน อืม เอาเพียงเอง
ลูกบ่เฮ็ดนั่นนั่นแม่ เปื้อนกับเปื้อน
ให้สมพักลงไป
อืม
พักสเมกลงไป
จะตีคนซะบ่
พักสเมกลงไป ยุบลงไปโอ้สิเบิร์ดเสือได้ไปกินเปรี้ยวนี่กันเลย
จึงน้ำ
อืม
สมใจอยากเหรอ
มะเขือครับ เขือตัวขึ้นมากินมะเขือเลย
ฮะ
ลูกกินมะเขือ เขือไปแล้ว อืม
กินเลยนี่ละขั้นตอนเนาะ
อืมเขืออ่อน อยากเที่ยวหน่อยเนาะแซ่บยุ่งไม่ค่าบอก
อ้า แม่ หิวข้าวพี่น้องเอ้ยจนมา เบิ่งมะเขืออยู่ตู้ แล้วมันสิอ่อนบ่เนาะ
นี่ซุป กินข้าวอยู่เพื่อนร้านพี่น้อง บ้านผาขาว เมืองยังก็ ใช้เศรษฐาได้หน่อยเนาะ
ฮะ
ใช้เศรษฐาได้เนาะ ใช้ท่านี้บ่วะ ดิบ
คิดออกทีละอันพันละสิ่งพี่น้องเอ้ย
ใช่ครับ อืม
ตาแซ่บบ่ บ่มันก็ซื้อมาหลายมื้อมันก็เหี่ยวละ ก็ยังแซ่บอยู่พี่น้อง อืม อืม มามา กินนำกัน
ที่เบิดเลย อยากกินข้าว
กินก็บ่ให้เขาเห็นคนกิน
อืมกินอยู่นะ
อืม มีสองชนิดเนาะ รุ่นรุ่นใบแกวกกับรุ่นใบบ่แกวก
สองรุ่นเดียว
อืม ผักกาดข้อยปลูกเองเด้อ สิตายบ่ได้เหลือง <laughs> บ่ได้รดน้ำ
ดู
บึกพุ่นมันบ่พอพุ่น เอา
คือกอกเบียร์จากปองแล้ว
เอามา มากิน
กดคลิปกันไหม
หืม
ปิดคลิปก่อนสิกิน
กินตอนเปิดคลิปนะ เนาะ
ได้
เป็นหยัง ของแกเข้าอีกบ่
เหลือแต่จานพี่น้องไม่ได้กินผู้เดียวแล้วนี่
ไม่เอา
อันนี้บุญขายมาออกตัวนี้
<laughs> เอามาแม่กิน
อิ่มครับโอ้ตกสมพักก็กินบ่เบิด อิ่มไปกินบ่ลงแล้ว กินให้มันเบิดซื่อๆนี่ก็
กินบ่ลงละกินให้มันเบิด